มา มาหมู่เฮา ฟังเจ้าเล่าเรื่องเป็นทำนอง คนเฮามีหลายชนิดมาฟังชีวิตของคนเฮอของ อยากอวดฮือปีฮือน้องฮือเปื่อนฮือปองปีน้องตั้งหลายน้อยรัด กับปีบัวเหลียวฮักกันกลมเกลียวบ่เกยจะนาย มีลูกสองคนตัวกันเก็บเงินหลายปันว่าจะไปซื้อควายแค่ปรึกษากันบ่ได้ระวุ่นระวายอย่างใดก็มี
เออแม่มันเฮ้ย ข้าจะซื้อควายมาตอมสักตัวนะเพราะว่ามันตุ้ยปีดีงามแล้วขายเลยถ้าราคามันดีนะ
โอ้ดีกะแล้วป่อมันจะเอาไปมัดไว้ที่ไหนอ๋อเขาว่าเอามัดไว้ที่ปืนเก้าบ่ม่วงน่าจะดีนะ
ไปได้ใหญ่มันจะสีเก้าบะม่วงบะม่วงจะบะดอกปุ้นเอาไปมัดที่เก้าบะกล้วยปุ้น
โอ้ก็ข้าว่าจะเอามัดที่เก้าบ่ม่วงนะมันดีแล้ว
โอ้ยเก้าบะกล้วยนะ
เก้าบ่ม่วงนะ
โอ้ยนอเก้าบะกล้วย
โอ้ย โอ้สูแม่เออเล่นวัดหัวข้ากำก่อนกันแน่วัดหัวข้ายังหยัง ปอเปิ้นจะขี่ควายนะปอเนอะ เปิ้นก็ตาขี่ควายตัวเป็นละอ่อนนะขี่มาได้ เปิ้นตาขี่ควายอ่ะ
ขี่บาดได้หลังมันจะแอนมันจะบะกอกเน่นหัวเขานั่น
ฮ่าฮ่า ควายยังบัดตานได้ซื้อเตื้อพอจะเอาบากอกเนินหัวลูกแล้วบ่ะหุยบะคนเบอร์ห้า
มีแฮมลายมีมากมายเรื่องราวอย่างนี้ หันกันเฮียกูคำเจ้าเพราะว่าคนเฮามันบอกเคยมี มันเหมือนจะมีสักทีอยากให้น้องปีเปิ้นหูเปิ้นหัน ไอ้ปุดทำงานหลายปี อยากได้รถขี่จนตัวปอสั่น เก็บเงินได้40,000 ปลายซื้อมอเตอร์ไซค์กับเขาหนึ่งกัน ไปจอดในห้องทำงานให้ฮือเปิ้นหันไปเหียกู้คน
เฮ้ยไผเอารถเครื่องมาจอดไว้ในห้องนี้โว้ย
ผมเองครับ ผมเองครับซื้อมาใหม่รุ่นใหม่ครับ
รถใหม่แล้วเป็นจะได้มีก็ห้อยถลอกปอกเปิกอย่างเออะ
โอ้คือว่ารถใหม่คนขับมือเก่าแต่เมาไปหน่อยครับเจ้านาย
แล้วเป็นจะได้ถึงเอามาจอดในห้องทำงานยังบ่เอาไปจอดไว้ตั้งนอกปุ้น
ก็คือว่าผมกลัวจะมามีภัยหันครับเจ้านายงามนะ
เอาไปจอดตั้งนอกมาเดี๋ยวนี้
โอ้จอดไหนนี่สักวันสองวันมาได้ครับเจ้านายรถใหม่รุ่นใหม่สุดตัวเองนะครับ
บ่ได้บ่ได้เอาออกไป โอ้ยบาปุดเบอร์ห้า
เบอร์ห้ามันหมายความว่าจะใดเจ้าไหน
เบอร์ห้ามันก็หมายความถึงบ้าเหอะกายหน่อย
มา มาหมู่เฮา มีเรื่องเล่ามากมายหลายหน เป็นเรื่องของคนเฮอของมาตะพี่น้องอย่าฟังสับสน บ่ใจเรื่องซับปะดนเป็นเรื่องของคนของคนเฮอของ ไอ้พัดเป็นผัวพี่น้อยก็บ่ใจย่อยเน้อเจ้าพี่น้อง เก็บเงินซื้อทีวีสี ยี่ห้ออย่างเดียวอวดเปื้อนอวดปอง พอเปิ้นจะมาส่งของใจฮือลูกห้องป้อเสียงดังๆ
ไอ้มนลูกป้ออีป้อซื้อทีวีสีแล้วล่ะนะกำเดียวเปิ้นจะเอามาส่งและอีป้อจะอยู่ในเฮือนถ้าเขามานะคือเอิญห้องอีป้อดังๆเนอะ
เอิ้นว่างได้ปะ
เอาก็เอิญว่า เขาเอาทีวีสีขนาดเสา4 นิ้วมาส่งละเนอะอย่าจำได้ก่อน
อ๋อสบายปะ
ปิ๊บปิ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อีป้อป้อเปิ้นเอาทีวีสีมาส่งแล้วปะ
ดังแถมน้อยลูกดังแถมน้อย
อีป้อเปิ้นเอาทีวีสีมาส่งแล้ว
ดังแถมน้อยลูกเอาจนสุดคันเร่งเลย
อีป้อเปิ้นเอาทีวีสีขนาด24 นิ้วที่อีป้อซื้อ30,000มาส่งแล้ว
จันนั้นกามนลูกป่อเจ้าบ้านเขากำลังได้ยินเนี่ยก็ตะ
ฮ่าฮ่า ไอ้หมูหอกไม่บัวข้ายังมาไก่ข้ายังมาไก่ บ่าหมูคนเบอร์ห้า